สวัสดีค่ะ วันนี้ขับรถแบบนี้เลยค่ะ ต้องไปช้าๆค่ะ มองไม่เห็นแล้ว ที่ออริกอนอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เนี่ยวันอาทิตย์นะ โชคดี ขับรถค่อนข้างจะลำบากค่ะ อ่า ลำบากนิดนึง แต่โชคดีว่าเป็นวันอาทิตย์ ทำงานวันอาทิตย์ค่ะ อ่า หนาวมากมือแข็งหมดละ อยู่อเมริกาไม่ได้สบายนะคะเนี่ย อุ้ยหนาว ปากแข็งหมดแล้วจะพูดไม่ได้แล้วค่ะ โอ้โห ดีนะหิมะไม่ตก ถ้าหิมะตกหนักกว่านี้อีก ถนนลื่นค่ะ ต้องโทรให้เพื่อนมารับ ไม่กล้าขับรถเอง เนี่ย